มาค่ะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าในคลิปนี้กันหน่อยดีกว่านะคะ เมื่อช่วงเช้าทุกคนน่าจะได้เห็นความมุมมิของหนูตลิสกับพี่ๆวง BLACKPINK กันไปบ้างแล้วเนาะกับตัวอย่างการถ่ายทำงานBlackpink Summer Diary ของปีนี้ค่ะ แน่นอนว่านอกเหนือจากความน่ารักสดใสที่มาเสิร์ฟให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันแล้วเนี่ย อีกอย่างที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือความแก่นเซียวเปรี้ยวซ่านะคะ สไตล์ LALISA มโนบาลเมื่อได้ไปสวนสนุกกับพี่ๆ BLACKPINK ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้น่าจะเรียกเสียงฮาท้องแข็งจากแฟนๆ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว ทางด้านฝั่งแฟนๆชาวจีนค่ะ เมื่อได้เห็นลูกสาวดุกดิกตะมุตะมิในดินแดนสวนสนุกแบบนี้แล้วเนี่ย ก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถึงลูกสาวตัวเองกันใหญ่ ว่านั่นไงหน้าม้าหมื่นล้านได้ปรากฏขึ้นแล้ว เพราะว่าอันนี้ต้องบอกก่อนมันมีบางช่วงบางตอนนะคะ ที่ผมปลิวเปิดเหม่งให้แฟนๆได้เห็นกันด้วยนะ หน้าม้าหมื่นล้านดูได้ที่นี่เหรอเนี่ย บางทีลิสอาจจะไม่ได้ใส่วิกในครั้งนี้ เพราะว่าวิกอาจจะปลิวหลุดได้ อันนี้ใช่นะคะอันนี้ใช่ เพราะว่าถ้าใส่วิกจริงๆอ่ะตอนเล่นรถไฟเหาะค่ะ แอดว่ามีปลิวหลุดแน่ๆ ลูกสาวของแม่ดูสดชื่นจัง มีความสุขจังเลย น่ารักจังไม่อยากเป็นแม่แล้วขอเป็นแฟนเลยได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะอ๋อเดี๋ยวลืมอีกคอมเมนต์หนึ่งสามารถดูตัวอย่าง Summer Diary ได้ล่วงหน้าตั้ง 20 กว่าวันเลยเหรอ แต่ไงไม่มีข่าวเกี่ยวกับโซโล่เลยล่ะ อ่ะประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือคอมเมนต์จากแฟนๆชาวจีนบางส่วนนะอ่ะทีนี้เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะที่สี่สาว BLACKPINK ได้เข้าร่วมกับทาง Weverse อย่างเป็นทางการแล้ว แล้วก็ได้มาทักทายเหล่า Blink คือด้วย Welcome Message ซึ่งแอดมินต้องบอกเลยว่าด้วยเสื้อ crop เอวลอยแบรนด์ Zara ตัวนี้เนี่ยที่น้องลิซ่าได้ใส่มาทักทายแฟนๆ ตอนนี้ก็โซเอาหมดสต็อกไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ รวดเร็วมากภายในวันเดียวเองเท่านั้น อันนี้คือจากช่องทางเว็บไซต์ออนไลน์ใน USA นะ ส่วนเว็บไซต์ Zara ไทยเราค่ะ แอดเข้าไปดูมาตอนนี้เหลือแค่ไซส์ S กับ M เท่านั้น L กับ XL ก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว ราคาเนี่ยตัวละ 490 บาท เพราะฉะนั้นใครเอวบางร่างน้อย สนใจอยากสั่งเสื้อตัวนี้เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เลยกับทางเว็บไซต์ Zara นะคะเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอเอามาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ